ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาทำ challenge ภารกิจแบกแจกกระจายครับผมโดยการหมุนวงล้อสุ่ม unit ครับสุ่มได้ตัวไหนใช้ตัวนั้นนะครับและเราจะไปเล่นกับเพื่อนร่วมทีมครับงานนี้จะแบกหรือจะแจกไปดูกันครับและ unit ตัวแรกที่เราได้คือมาครับผมดูซิว่าจะได้ Spider TV หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหเลยไปนิดนึง Speaker Spider ตัวแรกก็ first blood แล้วโอเคมาต่อกันเลยนะครับตัวที่2ครับทุกคนเฮ้ย Monster Speaker Speaker Helicopter น่ารักมากครับผม สงสัยจะได้ทีมลำโพง ขอตัวดีๆสักตัวเอาไว้ไปแบกเพื่อนร่วมทีม Speaker Man ผมบอกแล้วทีมลำโพงแน่นอนเลยแบบนี้เนี่ยตัวที่4 Dancing Speaker Woman และตัวสุดท้ายที่ท้ายสุดครับ Spider TV Spider TV ขอตัวแบกเพื่อนร่วมทีมดีๆสักหนึ่งตัว คาสป เอาแหละมาดูกันซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้เราไปร่วมทีมนะครับผมว่าโชคร้ายมากกว่าบอกเลยว่า unit ที่ผมใช้นี้คุณภาพครับทุกคนคุณภาพไม่มี <laughs> ไหนเอ่ยมีใครต้องการความช่วยเหลือไหมพร้อมที่จะแบกแล้วไม่ใช่แบกน่าจะแจกมากกว่านะครับผมทีมแบบนี้โอเคไปเราไปกันเลยพวกอย่าแวะร้านค้าสิมาด้านซ้ายตรงนี้เบคอนไปด้วยได้ไหม ฮัลโหลไม่มีใครอยากไปกับผมเลยเหรอครับ ในที่สุดเราก็ได้ทีมแล้วครับผม4ทหารเสือมาครับทุกคนไม่มีตัวช่วยในการฟาร์มเงินด้วยงานนี้เราจะต้องวาง unit ตัวไหนก่อนดีเป็นอันดับแรกคงจะเป็น Speaker Spider ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมทุกคนจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเอาไว้ดักศัตรูตรงนี้ใช้ได้อยู่เพื่อนมี Pumpkin Farmer มาด้วยนะครับผม skip มาครับ อัปเกรดเลเวล3ครับผมโอเคข้อยังชั่วหน่อยตอนนี้ damage พอแล้วเมื่อกี้นี้ไม่พอนะครับผมหลุดเข้าไปเยอะอยู่นะเนี่ยครับเพื่อนๆแล้วใครมันวาง unit ดักตรงนี้วะเนี่ย <laughs> unit ระดับ basic ด้วยน่ารักมากเหมือนเราเลย และตอนนี้ wave ที่17แล้วนะครับทุกคนเผลอแป๊บเดียว17แล้วครับผมไม่แป๊บเดียวหรอกผ่านไปต้อง21นาทีแล้วเพื่อนร่วมทีมหายไปคนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้คนที่วาง basic ตรงนู้นนะทุกคนตรงเนี้ย หายไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าเขาหลุดหรือไม่เขาก็กดออกนะครับผมน้อยใจเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งว่าเขาว่าวาง basic เขากดออกเลย <laughs> ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะบางทีเขาอาจจะหลุดนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะออกไปเปลี่ยน unit ก็ได้นะครับต้องรอดูกันต่อไปยาวๆครับผมแต่ตอนนี้ผมวางเจ้า Speaker Spider ไปเพิ่มอีก1ตัวนะครับตัวแรกอัพ max แล้วนะแล้วก็วางเจ้า Dancing Speaker Woman max ไปอีก1ตัวครับ คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะอาจจะไปถึง wave สักประมาณ30นะครับถ้ามากกว่านี้น่ะไม่น่าจะไหวแล้วเพราะว่าระดับ Legend เอาไม่น่าจะอยู่นะครับต้องเป็นระดับ Mythic แล้วแหละเดี๋ยวต้องรอดูว่าเพื่อนร่วมทีมจะมี unit ตัวไหนเด็ดๆหรือเปล่านอกเหนือจากนี้ครับผมว่าเราไม่ต้องรอถึง wave ที่30หรอก wave ที่18นี้ก็จะได้ตัดสินกันแล้วนะครับผมยูโบทอยเล็ต ศัตรูตัวฉกาจของเรามันมาแล้วนะครับผมทุกคน ล่องหนมาปุ๊บหายจากการล่องหนมาตรงนี้แล้วจะมาล่องหนอีกทีหนึ่งตรงนี้โอ้งานงอกแล้วแบบนี้ละลาย HP ไปพวก Jetpack Speakerman สู้เขาไหวไหม ไหวไหมเอ่ยโอเคได้อยู่นะละลาย HP ไปทีละนิดแต่คิดว่าน่าจะได้อยู่ครับไม่น่าจะหลุดนะถ้ามาแค่ตัวเดียวแบบเนี้ย หลุดไม่เอ่ยหลุดไม่เอ่ย stun กันเป็นแถบ stun ต่อไปแต่ว่าเพื่อนวาง medic support ไปแล้วครับ ล่องหนอีกทีตรงนี้ปุ๊บนั่นไงมาแล้วงานนี้โดน stun หลับไปยาวๆล้างทันหรือเปล่าครับผม medic ได้อยู่ไม่น่าจะหลุดครับ หายห่วงแล้วตรงนี้เราไปห่วง wave ต่อไปกันดีกว่า wave ที่20แล้วทุกคนแต่ตอนนี้คอ Toilet น่าจะหลุดหรือเปล่านะครับไม่มีตัวให้เกาะหัวผมวางตรงนี้ดีกว่า ให้เจ้านี่มันดูดหัวเจ้าตัวนี้โอเค นั่นแหละครับผม ซื้อเวลาให้เพื่อนร่วมทีมครับผมโอเคละลาย HP ไปเดี๋ยววางเพิ่มอีกหนึ่งตรงนี้ อ่ะมาดูดหัวฉันสิดูดหัวฉันเลยพวกเอาไม่ดูดอ่ะโหสงสัย cooldown เมื่อสักครู่นี้ไม่เป็นไร ได้อยู่อันนี้เป็นเทคนิคการดักเจ้านี่ครับทุกคนเจ้าคอ Toilet นะครับ we need money ไม่มีเพื่อนเราไม่มีตัวช่วยในการฟาร์มเงินแต่กันได้ เอาอยู่เอาอยู่โอเคต่อไปก็เจ้านี่ครับ Buzzsaw Mutant Toilet ตัวถึกออกมารัวๆ wave ที่21เป็นต้นไปนี่บอกเลยว่าได้เสียวแน่นอนครับผมทุกคนแต่คิดว่าน่าจะไหวนะไหวอยู่ครับผมเชื่อมั่นในตัว Mech Cameraman ครับผมโอเคได้อยู่หรือผมต้องวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงนี้วะ เจ้า Dancing Speaker Woman เนี่ย คิดว่าน่าจะต้องวางเพิ่มมั้ง อ่ะวางเพิ่มอีกตัวตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมเป็นตัวช่วยละลาย HP ของบอสครับ Dancing Speaker Woman เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนจะไม่มีประโยชน์นะครับแต่พอถึงสถานการณ์ฉุกเฉินก็ใช้ได้ดีนะครับผมทุกคนและตอนนี้ Phantom Toilet Phantom Toilet อย่า warp Phantom Toilet อย่า warp จี้ตูดไปจี้ตูดไปแบบนั้นแหละดีมากพวก กันอยู่ไหม เดี๋ยวนะมี Titan Cameraman มีเฮลิคอปเตอร์กี่ลำอ่ะ หนึ่งลำตรงนี้ มีลำเดียว ลำเดียวน่าจะกันอยู่มั้ง HP 30,000เนี่ยตอนเนี้ย ไหวอยู่ไหวอยู่ไม่น่าจะหลุดเข้าฐานนะครับ วุฒ HP 100,000 ผมตาลายมองเห็นเป็น 10,000 เอาเพื่อนสู้สุดใจฮะยังวางไปอยู่ผมช่วยคนหนึ่งไม่ทัน 28 นาทีได้มา 63 candy BLOXTH.com มีบริการ Toilet Tower Defense แบบครบวงจร ทั้ง unit หายาก gem ราคาถูก Exclusive Blox rate สุดคุ้ม และมีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ อย่าพลาดโอกาสนี้ อีเวนต์ฮาโลวีนอาจจะยากเกินไปสำหรับ unit ที่เราใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลดระดับลงมาเป็นโหมดธรรมดานะครับผมในแผนที่ Cameraman HQ นะครับผมทุกคนหรือ HQ Cameraman What โหมด Nightmare มัวแต่พูดเราก็ไม่ได้เลือกด้วยนะครับผมทุกคนเพื่อนเลือกโหมด Nightmare หรือว่าสถานการณ์จะเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเลือกไปแล้วนะครับผมก็วาง Speaker Spider ไว้ก่อนเลยตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน Among Us หายเหลือแต่ skeleton เดี๋ยวหรือว่าเขาเห็น unit ที่ผมวางกับเพื่อนออกไปเลยนะครับผม <laughs> ไม่นะ เดี๋ยวตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็น Toilet City ไม่ใช่เหรอทุกคนทำไมตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วล่ะเปลี่ยนเป็น Science Lab นะครับผมหรือว่าเขาเปลี่ยนนานแล้วเราแค่ไม่ได้สังเกตนะครับคิดว่าน่าจะเปลี่ยนนานแล้วนะตั้งแต่ผู้พัฒนาได้ map กลับมาคืนนะครับดูดิมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีชักโครกอันนี้คืออะไร อันนี้เป็นเหมือนกล้องจุลทรรศน์ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วก็มีหลอดทดลองวิทยาศาสตร์นะครับผมที่วัดอุณหภูมิประหลอดแล้วก็โหลแก้วแว่นขยายกลวยโหลแก้วแล้วก็เป็นที่ดูดน้ำยาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับทุกคน มี Easter egg เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแผนที่นี้ครับเมื่อกี้คงไม่ต้องสืบนะครับทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นครับผม2คนกับเพื่อนในโหมด Nightmare ครับผมแล้ว unit ที่ใช้ แพ้อยู่แล้วนะครับทุกคนแต่รอบนี้ครับผมจะแบกเหล่าเบคอนเองครับผมได้แบกแล้วภารกิจแบกแจกกระจายของจริงครั้งนี้มา auto skip มาเลยพวกในโหมด Easy นะครับเบคอนเขาเลือกเองนะผมไม่ได้เลือกนะเบคอน2คนเลือกโหมด Easy นะครับเพราะฉะนั้นเราแบกไหวอยู่ครับแกจะหนีไปไหนเจ้า Small Toilet ห้ามมีตัวไหนเล็ดลอดเข้าฐานเราไปได้ครับผมจัดการเลยพวกเอา What ทำไมเมื่อกี้ไม่โจมตีล่ะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะรัศมีการโจมตีก็โจมตีได้นะทุกคนผมงงหรือว่าโจมตีแล้วแต่เขาไม่ตายน่าจะตายดินี่เพิ่ง wave แรกๆเองนะครับผม HP เขาไม่ถึง600ด้วยซ้ำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแต่ว่า damage ของเรา600ไม่เป็นไรผมขายทิ้งแล้วก็อัปเกรดไปก่อนนะครับผมตัวนี้ผมลืมไปว่าเรามากัน3คนครับทุกคนยิ่งมีคนเยอะมากเท่าไหร่มอนก็จะยิ่งโหดมากขึ้นเท่านั้นนะครับโอ้โห3คน unit มี Speaker Spider ตัวเดียวอัพเลเวล2เอาอยู่ไหมเนี่ยอาจจะต้องเอา auto skip ออกก่อนนะถ้าเรา skip แบบนี้มีหวังหลุดเข้าฐานฐานแตกแน่เลยครับค่อยๆเคลียร์ไปทีละ wave ดีกว่าไว้ตั้งหลักได้แล้วเดี๋ยวเราค่อย auto skip ทีเดียวแบบนี้น่าจะ work กว่านะครับคงต้องใช้งาน Dancing Speaker Woman ก่อนน่ะ ไม่งั้นหลุดเข้าฐานนะทุกคน โอเค กันอยู่ไหมได้อยู่เตะนั่นแหละค่อยๆจัดการไปทีละตัวไหวอยู่ครับ damage เขา 1,000 เจ้าพวกนี้ที่หลุดมา HP ไม่ถึง 1,000 นะครับ cooldown 2วิทันอยู่ อัพ max มาเลย Dancing Speaker Woman เอา เบคอนอีกคนหนึ่งหลุดครับทุกคน เรามีกัน3คนนะตอนนี้เหลือผมกับเบคอนอีก1คนเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มอนหลุดมาตรงนี้เยอะเขาคิดว่าแต่เราแพ้แล้วหรือเปล่าก็เลยออกไปนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมเห็นเขามายืนแถวๆเนี้ย ตู้กดน้ำนะครับหรือว่าเขาจะเจอตู้กดน้ำดูด ไปเรื่อยเลยผม wave สุดท้ายแล้วทุกคนครับ สิ้นสุดที่ wave 20 ใช่ไหมในโหมด Easy เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ตอนนี้ 70% แล้วนะครับ อีกนิดเดียว อดทนไว้เบคอน อีกนิดเดียวเท่านั้น <laughs> จริงๆเบคอนอีกคนนึงอยู่เนี่ยมอนน่าจะถึกกว่านี้นะครับทุกคน แต่อันนี้ก็โอเค 2 คนถึกขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าเป็นตัว basic ตัวเดียวเนี่ยคิดว่าอาจจะยากหน่อยนะ ในการที่จะผ่านไปได้นะครับผม เพราะว่าอาจจะต้องมีการขายทิ้งดูดิ damage ไม่พอ นี่ขนาดผมวางเจ้า Speaker Spider ช่วยไปนะครับทุกคน โอเค อัพ max มา จากนั้นวางตรงนี้ แล้วก็อัพไว้ให้ max อีกหนึ่ง ไหวอยู่ นี่เตะบอสแต่ละทีเป็นไง เออ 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 วู้ฮู้ผ่านแล้วครับผมทุกคน และทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้คือภารกิจแบกแจกรัวๆครับผมไม่ใช่แจกกระจายที่เพื่อนๆเห็นนี่คือตัดต่อนะครับ ความเป็นจริงก็คือแจกไปเยอะมากๆ <laughs> ผมตายบ่อยมากนะครับผมเราแพ้นะครับทุกคนคือสู้ไม่ไหวเลยนะครับ เนื่องจากว่า unit ที่ผมเอาไปแบกเพื่อนๆเนี่ยสุ่มได้แต่ละตัวน่ารักเกินไปนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ